สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และที่เห็นแผง Action Figure Pepsi Man ขนาดนี้ครับ นี่เราจะมารีวิวตัวต่อไปนะครับ ที่ผมได้มาจาก Pepsi Man เนี่ยแหละครับ ซึ่งผมก็เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ ถึง สาม ตัวอ่ะตอนนี้เราได้ตัวใหม่มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องเจ้า Action Figure สุดคลาสสิกนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยนะ ยุคประมาณ เก้าสิบ ปลายๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี่ครับ มาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนครับ นี่ อันนี้จะมันจะเป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้เลยครับ นี่นี่เห็นไหม นี่จะเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวขอเอากระป๋องออกก่อน <laughs> นี่มันจะเป็นแบบรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นดีไซน์แบบเงินกับสีแดงนะครับ ส่วน New Pepsi เนี่ยมันจะเป็นลายแบบดูแบบล้ำๆขึ้นมานะครับ จะเป็นน้ำเงินกับเงินครับ นี่เขาก็มีสองสไตล์ให้เลือกเลย ตัวนี้เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับ เรารีวิวไปเรียบร้อยแล้ว โดยรวมๆนะครับ มันก็เหมือนกันเลยครับ เพียงแค่เปลี่ยนตรงสไตล์สีของเขานะครับ ลำตัวเนี่ยจะเป็นคาดแบบนี้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เปลี่ยนพวกโทนสีอะไรนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ลายของบอร์ดสโนว์บอร์ดนะครับ ก็จะเปลี่ยนไป นอกนั้นรวมๆเนี่ย โมเดลมันจะเดิมๆหมดเลยครับ มีทั้งกระป๋องทั้งหัว ทั้งไม้ค้ำรองเท้าสโนว์บอร์ดแล้วก็สโนว์บอร์ดนะครับ มีมาเหมือนเดิมเป๊ะเลย เพียงแค่เปลี่ยนสีเท่านั้น นี่ด้านหลัง อ๋อ ตัวนี้รู้สึกจะมีสีน้ำเงินเนี่ยจะมีสองสีหรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่ามันด้านหลังวะ <laughs> ด้านหน้าด้านหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการแกะแบบ กรีดให้มันสภาพยังคงเดิมนะครับ สามารถยัดกลับไปได้เหมือนเดิม นี่ ตัวนี้เป็นของ bandai นะครับ เพียงแค่ว่ามันไม่มีโลโก้ bandai เลย เนี่ย สักจุดเลยนะครับ มีเพียงแค่ว่า bandai หนึ่งเก้าเก้าแปด Made in China ตรงนี้เท่านั้นครับ อ่า ผมจะใช้วิธีการกรีดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราฉีกไปเลยอ่ะมันเสียดาย ตรงนี้มันก็จะแบบขาดขาดกระดาษมันจะขาดหมดเลยนะครับ ก็จะใช้แบบนี้ กรีดไปประมาณ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับให้เหลือด้านบนไว้ให้สามารถเปิดอย่างนี้ออกมาได้ครับ อ่ะลองดู อ่ะยังยัง ยังขาดไม่หมด เนี่ยเห็นไหม มันสามารถเปิดง้างออกมาแบบนี้ได้ครับ เราก็แค่ดึงถาดมันออกมา ป้าบ นี่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันยังดูดูดีเหมือนเดิมเลยไม่มีรอยขาดเลยครับ อันนี้คือวิธีที่ดีมากๆนะครับผมได้วิธีนี้มาจากตัวแรกที่ผมได้ครับเขากรีดมาแบบนี้เลยผมก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งดีว่ะทำให้แพ็กเกจมันยังคงอยู่นะครับ ทำให้สะสมได้แบบดูดีมากๆเลยอะแล้วเราก็ยังออกมาเชยชมได้อีกด้วย อ่าโดยของในถาดก็จะมีตัวนี้ตัว figure หลักๆของเขาเลยนะครับมีส่วนหัวที่ไม่มีปากนะครับ มีกระป๋องเป๊ปซี่ รองเท้าสโนว์บอร์ดแล้วก็เฝือกนะครับเฝือกเท้าที่เขาจะต้องไปโดนอะไรสักอย่างเนี่ยตอนจบ จะมีไม้ไม้ค้ำด้วย แล้วก็เนี่ยครับสโนว์บอร์ดไหนดูดิ อ๋อแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยสีน้ำเงินแบบเนี้ยมันก็มีสโนว์บอร์ดสองลายให้สะสมครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลายสีขาว นี่แสดงว่าถ้าเอาให้ครบจริงๆอ่ะต้องเอาสโนว์บอร์ดอีกสีหนึ่งมาด้วย อ่า สำหรับเจ้า Pepsiman ตัวนี้ครับจะมีความสูงอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรครับเทียบเท่าก็จะน่าจะสเกลหนึ่งต่อสิบสองนั่นแหละครับ เราเอาสองตัวมาเปรียบเทียบกันเลยครับผมว่ามันไม่แตกต่างกันเลยครับตัวนี้ก็ตัวที่เรารีวิวในตัวนี้นะในคลิปนี้ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่มันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ครับ ที่เป็นภาพวาดของนักเขียน comic นะครับ เนี่ยหน้ากล่องมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราไม่ต่างกันเลยนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าสังเกตดีๆมันมีแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับตรงนี้ เหมือนสีมันจะซีดกว่านิดเดียวตรงนี้มันจะเหมือนแบบสีเข้มกว่านะครับ มีแค่นี้เลย นอกนั้นผมแยกไม่ออกเลยครับเหมือนเด๊ะ นี่แล้วก็รวมหมู่เหล่า Pepsiman ที่ผมมีทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ครบทุกเวอร์ชันนะครับอันนี้มันจะดูเหมือนจะคล้ายๆกันนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้มันมีความพิเศษนะครับมันจะแตกต่างจากตัวอื่นนี่นี่นี่เดี๋ยวดู ตัวนี้มันมีลูกเล่นนะครับบีบขาเข้ามาปุ๊บ มันก็จะแบบแหม โชว์ท่า signature ของเขานะครับแล้วแจกความสดใสแจกความสดชื่นแจกเป๊ปซี่นั่นเอง บีบแล้วตรงเนี้ย เนี่ยมันจะหงายหลังนะครับหัวมันจะสลับกับหัวด้านในโผล่ออกมานี่นี่ นี่ นี่ต้องบีบแรงๆ <laughs> อันนี้ก็เจ๋งนะครับ เพียงแค่ว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นโซ่สร้อยคอที่เป็นปลอมๆนะครับ ติดกันมาเลย จะไม่เหมือนกับพวกสามตัวนี้ที่เป็นโซ่จริงๆนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนมือตรงนี้ไม่สามารถหมุนขยับอะไรได้ครับ ไม่มีกระป๋องเป๊ปซี่ให้ด้วย มีแค่นี้เท่านั้น นี่ detail แบบสวยสุดๆนะครับ นี่ที่ชอบคือตัวโซ่เนี่ย โซ่สร้อยคอเนี่ย เป็นของจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแบบเป็นโมที่ติดกับ body นะ นี่ เจ๋ง และชิ้นส่วนหัวนะครับ ที่เป็นรูปปากจูเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เขาก็จะมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งคือหัวปกติเลยครับ นี่แบบนี้ เอามาถอดเปลี่ยนได้ ก็เปลี่ยนได้ง่ายๆครับ คือดึงเลย นี่ นี้จะเป็นจอยแบบนี้ครับ เราก็สามารถเอาเปลี่ยนได้ เราก็เอาสร้อยสวมไว้ก่อนครับ แล้วค่อยๆปักเข้าไป อืมอืม เนี่ยโอเค ได้ครับ ก็จะเป็นใบหน้าเรียบๆแบบนี้ครับ นี่ตอนเขาวิ่งมาก็จะหน้าเรียบๆแบบนี้ และถึงจะค่อยแบบแจกความสดชื่น อ่า ถึงจะเป็นปากจูนะครับ พวกสีอะไร detail ก็โอเคนะครับ สวยงาม สี feel เดียวกับตัวกระป๋องเลย เนี่ย เนี่ยใช้สีแบบเงาเงา metallic เหมือนกันเลยอะ อันนี้ <laughs> ดูแบบค่อนข้างจะงอกแงกครับ ตัวนี้ผมเป็นได้มาเป็นตัวมือหนึ่งเลยครับ ยังไม่แกะซองเลย ไม่แกะตัวแพ็คเลยนะครับ ก็งอกแงกแบบนี้แล้วอะ แต่ก็เข้าใจได้ครับ ยังเป็นมันเป็นของเล่นยุคสมัยนู้นนะครับ ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับ โอ้โห ไอ้พวกฟิกูอาร์ตเนี่ยยังไม่เกิดเลย มันเป็นแบบของเล่น bandai ยุคแรกๆครับ ยุคเก่าๆ ข้อต่อเป็นแบบนี้ ยังเห็นเป็นเป็นเป็นรูแบบนี้อยู่เลย มีด้านหลัง มีโชว์น็อตแบบจังๆเลยนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างมีโค้ดอะไรสักอย่างไม่รู้ แล้วก็มีนี่มีรูนะครับ เอาไว้เสียบกับตัวสโนว์บอร์ดนั่นเอง มือชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ มันทำท่ากำลังจับอะไรสักอย่างใช่ไหม มันก็คือนี่เลย จับกระป๋องเป๊ปซี่ แจกความสดชื่นนั่นเอง ยัดเข้าไปเลยครับ นี่ อ่า มาแล้ว เราต้องโพสท่าประมาณนี้ครับ นี่ประมาณอย่างนี้ อ่า อ่า แล้วก็เจ้าตัวสโนว์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก ที่ตัวลายนะครับ เขาจะทำเป็นเหมือนสติกเกอร์มาแปะทับนะครับ ตัวพลาสติกอีกทีหนึ่ง เป็นลายแบบกราฟฟิตี้สวยๆ เท่ๆเลย เขียนว่าอะไรวะ Pepsiman ปะ ไม่แน่ใจนะอ่านไม่ออก น่าจะใช่แหละ จะมีจอยแบบนี้ครับ ที่บอกว่าตรงใต้เท้าเนี่ยเขามีรูอยู่ แล้วก็มีรองเท้าสโนว์บอร์ดครับ นี่ ส่วนจะใส่ยังไงอะเหรอ ใส่ไงวะ ลืมแล้ว น่าจะถอดใช่ไหม อ๋อ รองเท้าเขาต้องดึงออกมาอย่างนี้ครับ เป็นจอยแบบนี้ ก็มาปักไปเลยครับ ตัวนี้คือข้างในไม่มีไม่มีตัวจอยรับนะครับ เนี่ยเป็นเบ้าแบบนี้กับเบ้ารูๆแบบนี้ครับ คือแค่ เสียบเข้าไปเลย เฮ้ยแต่แน่นนะ เนี่ยไม่หลุดนะครับ เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีจอยรับตรงเบ้าของมันนะครับ ก็แค่เสียบเข้าไปก็จะรัดแบบแน่นๆแบบนี้เลย เออ อันนี้ดี อืม ปักเข้าไป โอ้ยอย่างเฟี้ยว อย่างกับใส่ sneaker <laughs> อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อ๋อ ก็แปลว่าจะใส่รองเท้าสโนว์บอร์ด เล่นสโนว์บอร์ดก็ได้ หรือว่าจะใช้เท้าเนี่ย เปล่าๆเลยอะเล่นสโนว์บอร์ดก็ได้เหมือนกัน ลองดู ปักดู อือหือเอาลุดลุดลุด อืม อืม โอ้โห นี่โอ้โห อ๋อ <laughs> งอกแงงอกแงซาไปหน่อย เล่นสโนว์บอร์ดพลิกแพลงนะครับ เดี้ยงเลย เนี่ยก็เอาเอามาเล่นแบบนี้ได้ครับฮ่าฮ่า มันจะเป็น signature ของเขาเลยนะครับ ของ Pepsiman ของ spot โฆษณาของเขาเนี่ย พอแจกความสดชื่นแล้วเรียบร้อยนะ เขาก็จะมีอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้เขาเกิดแบบต้องบาดเจ็บแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะ feel ประมาณนี้มันใช่เลย อ่าโดยตรงนี้นะครับชิ้นส่วนเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวฝึกก็เป็นพลาสติกครับ ก็แค่เหมือนรองเท้าสโนว์บอร์ดครับ สวมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็โพสท่า อ่าส่วนในจุดขยับครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันก็เหมือนกับตัวอื่นที่เคยรีวิวนั่นแหละ อ่าส่วนหัวครับ ก็จะหมุนได้ประมาณนี้ แขน แขนกางออกไปด้านข้างได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถเหยียดตรงได้ จุดขยับเขายังเป็นยุคเก่าๆอยู่เลยนะครับ เนี่ยแต่สามารถชูมือขึ้นได้นะ ชูมือออกมาข้างหน้าได้แบบแจกความสดชื่นอะไรได้อย่างนี้ งอศอกได้ เก้าสิบ องศาเป๊ะๆ ข้อมือหมุนบิดได้ สามร้อยหกสิบ นี่ช่วงกลางลำตัวมีจุดขยับงอกแงกงอกแงกแบบนี้ได้ครับ และหลวมด้วย <laughs> นี่ แอนก้มบิดได้หมด ลำตัวก็บิดได้ ช่วงขาปื๊ด นี่โอ้ ผมว่าได้สูงกว่ามากกว่า เก้าสิบ องศานะเนี่ย แล้วก็บิดอย่างนี้ได้ด้วย เตะไปข้างหลังได้ ปึ๊ช ศอก งอเข่า เก้าสิบ องศาเป๊ะๆ และข้อเท้าหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ครับ กระดกไม่ได้นะ มีแค่นี้เอง นี่กางขาได้เยอะนะ ยิมนาสติกเลย นี่ และทั้งหมดก็คือรีวิว Action Figure Pepsi Man ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ โอ้โห ยุคปลายปลายยุค เก้าสิบ กำลังเข้าสู่มิเลเนียมนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นความทรงจำในวัยเด็กของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ แท้ๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ขอเกริ่นนิดนึงความเป็นมาของเขานะครับ คือมันเป็นแบรนด์ของ Pepsi นะครับ ที่เป็นของฝั่งอเมริกาใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยคิดแคมเปญขึ้นมาที่เป็นการโปรโมทโดยใช้ character ที่เป็น Pepsiman ขึ้นมานะครับ ในการฉายโฆษณาทางทีวีนะครับ ซึ่งตอนนั้นโหปังมากๆนะครับ ในยุคประมาณเนี่ยยุคราวๆเนี่ยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปลายๆเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ได้ผลิตพวก merchandise ออกมาเพียบเลยครับ จนถึงรวมถึง Action Figure เนี่ยที่เขาไป co กับ bandai นะครับ สุดยอดมาก ผมเองก็ได้มาได้ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยเท่านั้นตัวนี้จะว่าไปมันจะ rare หรือเปล่า มันก็ rare อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหายากมาก ดูสิ หายากยังไงอ่ะ ผมได้มาถึง สี่ ตัวเลยนะครับตอนนี้ ซึ่งยังไม่ครบนะครับ คอลเลคชันเขาเนี่ย ผมเข้าใจว่าเท่าที่หาข้อมูลนะครับ มันยังมีอีกอย่างตัวนี้ ไอตัวบีบๆเนี่ย คือมันยังมีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ที่มันสามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้นะ และอีกตัวหนึ่งที่เด็ดสุดที่มันแปลกสุดนะครับ คิดได้ไงอ่ะ คือมันมันเป็นตัวแบบนี้มั้ง แล้วก็มันจะมีกลิ่นโคล่าด้วย มันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นยางๆอ่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นโคล่าเข้าไปเนี่ย เฮ้ย อันนั้นคือ คือว้าวมาก คืออะไรวะ คนญี่ปุ่นเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะต้องตามหาสะสมต่อไปให้ครบคอลเลกชันเลยครับ อีกนิดเดียวเองก็ครบแล้ว อ่ะ ใครอยากได้ ใครสนใจ ใครมีความหลังกับเจ้า Pepsiman นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา หรือว่าจะเป็นเกมนะครับ โห เกมนี้อย่างฮาเนี่ยครับ ใครที่เล่นตอนนั้นเนี่ยติดใจแบบสุดๆครับ ชอบจริงๆ ก็ไปจัดกันได้นะครับ ลองไปหากันดู ถ้าผมไปเจอที่ไหนมาอาจจะมาชี้เป้าในใต้คลิปก็ได้ครับ ลองไปส่องๆกันดูก็ได้ ท้ายนี้ครับก็ชวนแฟนๆช่องเรานะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับ Pepsiman กันหน่อยนะครับ ว่ามีความทรงจำวัยเด็กกันยังไงนะครับ กับ Pepsiman มีของสะสมอะไรบ้าง หรือว่าไปเจออะไรมา เรามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ